มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ มีสวนหลังบ้านที่สวยงาม และเงียบสงบ แต่ในคืนวันหนึ่ง ครอบครัวนี้เริ่มสังเกตเห็นเรื่องแปลกๆในสวนหลังบ้าน พวกเขาเห็นเงาไม้ที่เคลื่อนไหวไปมาในสวน และบางครั้งก็ได้ยินเสียงเดิน ในสวน เสียงฝีเท้า แต่ไม่มีใครอยู่ในสวนเลย ครอบครัวนี้รู้สึกเริ่มกลัวและไม่สบายใจ พวกเขาเลยตัดสินใจไปปรึกษากับหมอผีในหมู่บ้าน หมอผีบอกว่า สวนหลังบ้านของครอบครัวนี้ มีเด็กสาวที่ตายไปเมื่อหลายปีที่แล้ว ชื่อว่าน้ำ เธอชอบเล่นน้ำในสวนหลังบ้านของครอบครัวนี้ หมอผีบอกว่า น้ำไม่มีเจตนาเลวร้ายที่จะทำร้ายคนในบ้าน แต่เธอไม่สามารถไปจากสวนหลังบ้านนี้ได้ เพราะเธอรักสวนหลังบ้านนี้มาก ครอบครัวนี้จึงตัดสินใจสร้างศาลให้ และทำพิธีให้น้ำสามารถไปสวนหลังบ้านได้ หลังจากนั้นครอบครัวนี้ไม่เคยเห็นเงาไม้ที่เคลื่อนไหวไปมาอีกเลย และพวกเขาไม่เคยได้ยินเสียงฝีเท้าในสวนอีก เรื่องราวก็กลับมาเป็นปกติ แต่น้ำก็ยังอยู่ในสวนเหมือนเดิม